นี่นี่สายลูกหลานพญานาคครับอาจารย์นี่เข้ามานี่ปุ๊บปั๊บเลย
เราเปิดเข้ามานะเราเห็นฝั่งซ้ายเลยฮะ
ค่ะ
ครับ
อ่าเป็นพญานาค
ค่ะ
โอ้ มีพลังงานนะจริง
อืมมีโอมด้วย
มีพลังงานนะ
ก็จริงๆรูปปั้น
อือหือ
พญานาคเนี่ยก็ค่อนข้างจะศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่ามีทั้ง
อืม
พญานาคที่เป็นองค์ธาตุทองเนาะ
ท่าทองไม่ธรรมดาด้วยท่าทองซาวเฮ้ยแล้วนี่มันคือเด็กวัดเฮ้ยยังโอมก็มาว่ะ
ก็อันนี้เป็นสายขาวนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ที่อยู่ตรงนี้ดีครับดีแต่ว่าตำแหน่งเนี่ยอยากให้ขยับไปอีกนิดนึง
เหยียบไป
ใช่เพราะตอนนี้อยู่มุมเหมือนว่าเป็นมุมอับใช่จริงครับเป็นเหมือนมุมอับ
เดี๋ยวจริงไหมเนี่ยอาจารย์ อ๋อ
ใช่ตรงเนี้ยเวลาคนเข้ามาเนี่ยอยากจะเห็นสิ่งดีของบ้านเราเนี่ยต้องเดินเลาะเข้ามาใช่ครับจริงๆสิ่งดีๆอย่างเงี้ยน่าจะอยู่ให้ชัดเจนนิดนึงอาจจะอยู่เป็นมุมขวาตรงที่ตากล้องยืนถ่ายอยู่ตรงเนี้ยพอเข้ามาบ้านปุ๊บสวัสดีเลยครับ
ค่ะ หมายถึงว่าขยับมาล็อกตรง
ใช่แค่ล็อกนี้พอไม่ต้องถึงด้านนอก
อ๋อแต่ตรงเนี้ยคือตอนแรกหนูว่าจะไว้มุมนี้แต่ว่าตรงเนี้ยห้องน้ำ
เป็นห้องน้ำใช่ไหมอย่างนั้น
โอ
ใช่
เดี๋ยวเราทุบห้องน้ำ
้
เออดี
ค่ะ
ใช่
ทุบห้องน้ำจะได้ไม่ต้องอยู่ใกล้ห้องน้ำแฮ่
เราถ้าเราอยากที่เราทุบห้องน้ำ เราต้องย้ายห้องน้ำไปตรง
ค่ะ
ธัญญาก็ดูเชื่อจริงจังซะด้วยเอาตายแล้ว
ตรงนี้เป็นทำเลที่ เป็นเหมือนศูนย์กลางที่รับพลังของ
โอ
ค่ะ
้
อ่ะมาดูจุดต่อไปครับ
มาถึงหน้าบ้านตรงนี้ก็มีน้ำพุด้วย
นะครับก็ยังไงก็ลองดูตรงนี้
welcome drink ก็คืออย่างนี้แล้วก็
เอาแล้วก็กิน <laughs> อุ้ยพี่บ๊วยมันกินไม่ได้
โอ้ เฮ้ไอเราก็นึกว่าคำดิ่งบ้าบอที่เขาไว้ตักล้างเท้าแฮ่
อาจารย์มาแล้วอาจารย์เป็นไงครับอาจารย์
ครับก็บ้านหลังนี้โดยรวมก็โอเคครับแต่ว่าลานจอดรถเนี่ยมันไม่ดี
ยังไงอาจารย์
หรอคะ
ครับไม่ควรจะมีตรงนี้เพราะว่า จริงๆนะทางมันเป็นทางกว้างเนาะเพื่อเปิดรับทรัพย์ปากทางเวลาเราเอารถมาจอดมันเหมือนมาดักมาบองมาบล็อกมาบัง
ครับ ครับครับ ครับ
นะสิ่งดีๆที่จะไหลเข้ามาบ้านตรงนี้เท่ากับ ไม่ดีเลย
ค่ะ
ใช่
ทำไงดีอาจารย์
รถเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะดูให้ว่าควรจะจอดตรงไหนนะแต่ว่าตรงเนี้ย
จอดบ้านอาจารย์หรือจอดบ้านผมดี
อย่ามาตัดแบบนี้ดิอาจารย์สตัน
หยอกครับผมขอโทษแม่ก็อยากให้อารมณ์ดีกับวงการบันเทิงอาจารย์อยากให้อารมณ์ดี
ตรงนี้ควรจะเอามาปลูกต้นไม้ขุดบ่อเลี้ยงปลา
ตรงนี้นะ
เฮ้ย
ใช่จะได้ร่มรื่นนะขุดบ่อเลี้ยงปลาเนี่ยลึกสักสิบเมตร
ลงรถเนี่ยนะ ดูดูหน้าธัญญาซะก่อน
ถึงแกนโลกเลยนะอาจารย์สิบเมตรเนี่ย
โอ้โห
เจาะ
ยังไม่
เออ
บาดาล
ได้น้ำบาดาลด้วยจะได้เชื่อมกับอุโมงค์ใต้น้ำไปโผล่แม่น้ำโขงแฮ่ไกลไป
ลึกไปอาจารย์ลึกไปลึกไปครับอาจารย์ ประมาณสักสิบเมตรแล้วเราเลี้ยงปลากันศาสตร์หลังคาเนี่ยเอาออกให้หมดเลย
โอ้โห
ให้มันโล่งเหรอคะ
ใช่เปิดเปิดให้
เดี๋ยว
บ้านใหม่ซะด้วย
มันโล่ง
ฝ้าเนี่ยนะ
เนี่ยรื้อเลยต้องรื้อเลยครับรื้อเปิดให้โล่งเลยเพราะเราจะปลูกต้นไม้ถูกไหมเราจะขุดบ่อปลาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
โอ้เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เอาแล้วเอาแล้วอาจารย์
เฮ้ยทำอะไรวะ
ฟังเสียงพระแม่ธรณีกำลังจะขุด
มันมีอะไรมันมี มันมีเสียงมันไม่ไม่ได้ยินอ่ะอาจารย์
เฮ้ยมันต้องคนมีจิต
แม่ธรณีบอกว่าขุดเลยขุดเลย
คุณเลยเหรออาจารย์
ขุดเลยอาจจะเจออาจจะเจอชั้นในดินไม่เชื่อคุณธัญญาลองมาฟังดูจะมีเสียง
อาคุณผู้ชมผมคือบอกไปนะ
บ้าบอใครเขาจะไปเชื่อทำตามธัญญาเธอจะไปทำตามมันทำไม
ลองฟังดูลองฟังดู
ได้ยินไหมครับ
อ่า
โอ้ดูจริงจังด้วยได้ยินอะไรวะ
อ่ะได้ยินค่ะได้ยินเป็นเสียงลมใช่ไหมคะ
คุณธัญญาได้ยินไหมเป็นเสียงแบบ
อันนี้ลมปะทะพื้นแล้วก็เข้าหูนะครับมันก็แบบนี้แหละครับ
ไม่ใช่แล้วครับเขากำลังจะสื่อสารกับเรา
อย่างแรกเนี่ยคนบ้านนี้นี่เขามีน้ำใจคุณผู้ชมมาถึงตรงนี้แม่เขาซื้อกล้วยโอ้โหสุดยอดกล้วยแขก
อ่า
แม่ขายกล้วยทอด
แม่ขายกล้วยทอด
ใช่
จริงปะเนี่ยเจ้านี้นะ
ใช่ ใช่ค่ะ อร่อยไหม
โอ้โหสุดยอดเลย
อยู่ที่วัดพุทธบูชาค่ะ อยู่เอ่อขี่เข้าไปในวัดก็
ขายในวัดด้วยเลิศ
อุ้ยขายของอีกแล้ว
เจอเลย
พอเราขุดบ่อปรับตรงนี้หรือลงรถ
เอากล้วยทอดมาทอดในนี้
เราขายหน้าบ้านได้เลย
โอ้
ใช
ดูหน้า
ช่วยดี
่เราขายหน้าบ้านได้เลย
ดูหน้าลังเล
แต่ต้องแลกบัตรนะอาจารย์ มันจะลำบากนะครับคนจะมาซื้อฉันนึกถึงคนมาซื้อกล้วยทอดขออนุญาตครับขออนุญาตดูบัตรประชาชนหน่อยครับ
อะไรนะ เดี๋ยวเราเราบอก
เออซื้อกล้วยต้องแลกบัตรด้วย
มันเป็นขั้นตอนการสกรีนลูกค้าที่จะมาเข้าบ้านเรา
แม่ด้วย สกรีนมันสกรีนเยอะมันเหนือจะไม่เหมือนเหลือลูกค้านะอาจารย์